สวัสดีครับ เดี๋ยวเช้านี้ บ่าวชัชสิมาจัด ทรงกิ่งนะครับเด้อ จัดทรงกิ่งองุ่นครับ อันนี้ก็ระยะก็ได้แล้วนะครับ เกินสองเมตรแล้วล่ะ <laughs> ปล่อยให้แตกยอดขึ้นมา เป็นสามทางเลยครับ เป็นสามทางเลยครับ แต่ตัวนี้ผมก็สิเอาไปทางซ้ายนะครับ อันนี้ก็สิไปทางขวา อันนี้สิผ่ากลางในจักหน่อยนะครับ เพราะว่า มันสิมีช่องว่าง อยู่อยู่ตรงกลางกลางเสานี่นะครับ ช่องว่าง ออกซ้ายออกขวานะครับเด้อ นี่ เดี๋ยวถ้า มัดแล้วเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ เพราะว่าบ่มีคนจับให้ เนาะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยว บ่าวชัชเดี๋ยวจัดจัดทรงจักหน่อยกันเด้อ นี่ครับ จัดทรงแล้วนะครับเด้อ สิเป็นตัวที่ นี่ก็ออกมา ทางขวานะครับก็สิเลี่ยงยาวๆไปตามลวดสลิงเลยนะครับเด้อ อันนี้ก็สิไปทางซ้ายนะครับ สิเลี่ยงยาวไป ข้างละประมาณ อ่าเมตรห้าสิบนะครับ ส่วนยอดอยู่ตรงกลางนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ผมสิเหลือไว้ สองตานะครับ สองตานี่นะครับกับตานี่เพื่อที่ให้มันแตกออกมาช่องกลางนะครับเดี๋ยวผมจะตัดเลยนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ นี่ ตัดออกไปนะครับเขาก็สิ เดี๋ยวนะครับเด้อ กล้องก็ไปโฟกัส อิหยังวะ นี่นะครับ ก็สิแตกออก เดี๋ยวเด้อนี่ เขาสิแตกออกอยู่ประมาณ เอ่อ ขอใบนะครับขอใบนี่แหละ นี่ครับ ก็สิแตกมา นี่นะครับ ตัวนี้ เด็ดถิ่มเลยนะครับ หนวดนี่เด็ดถิ่มไปเลย นะครับ นี่เลี่ยงออกมา องุ่นต้นนี้ก็ อายุประมาณ อายุประมาณ บ่ถึงสองเดือนนะครับบ่ถึงสองเดือน นี่เด็ด เด็ดถิ่มเลยนะครับนี่หนวดมันเนี่ยเด็ดถิ่มไปเลยนี่ นะครับ ทรงก็สิอยู่ประมาณนี่ครับ เป็นทรงตัวที่นะครับ เป็นทรงตัวที่ แจ๋วเลยครับนี่ สมบูรณ์ดีครับองุ่นต้นนี้ นี่จัดทรงพุ่มนะครับจัดทรงทรงตัวที่ นะครับ สมบูรณ์ดีครับ โอเคครับผม แจ๋ว